ให้คนไทยนั้นหน้าตึงกระชับ และก็หน้าสว่างกระจ่างเนียนใส เพราะว่ามันใส่อะไรรู้ไหมครับ ใส่เปปไทด์8จากสเปนนะฮะหรือโบท็อกนั่นเองตัวนี้จะเร่งปฏิกิริยาทำให้หน้าเหี่ยวหน้าย้อยหน้าคล้อยมุมปากตกหางตาตกตีนกาเยอะๆนะครับผิวหน้าคล้อยทั้งบริเวณใบหน้านะครับมันจะแลดูยกกระชับขึ้นจริงๆ เพราะมันเป็นโบท็อกแล้วจดทะเบียนเอาไว้เป็น lifting ส่วน whitening ได้ B3 จากสวิตเซอร์แลนด์มาช่วยทำให้หน้าสว่างจริง ๆ อะไรที่มีจุดด่างจุดดำมันจะแลดูเลือนลางหายไป น่าจะเหลือความสว่างเป็นออร่า บวกกับวิตามินซีเข้มข้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ หลอดละ 450 บาทใช้ได้ประมาณ 1 เดือนนะครับ เป็นหลอดสูญญากาศอย่างดี เวลาใช้นะครับ 1 ดอกใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ เช้าเย็นทั่วบริเวณใบหน้าและรอบดวงตา ใครที่มีปัญหาเรื่องตาบวมตาคล้อยตาย้อยตาตกนะครับ สามารถที่จะทารอบดวงตาได้เลย ไม่ต้องทา eye cream eye gel อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่า1หลอดแบบนี้จบเลยนะครับ รับรองได้ว่าถ้าคุณใช้ต่อเนื่องกัน 3 วันเช้าเย็นเช้าเย็นและรอบดวงตานะครับ คุณจะเห็นผลทันทีว่าหน้าของคุณยกกระชับ อย่างชนิดที่เรียกว่าคุณจะต้องร้องว้าว แล้วก็สว่างกระจ่างเนียนใสจริง ๆ เวลาทานะครับมีข้อแนะนำว่าไม่ต้องทาเบาๆ เหมือนหลายคนบอกว่าทาหน้าเบาๆสำหรับตัวที่มีโบท็อกหนึ่งเดียวของประเทศไทยนะครับ เราต้องการการกระตุ้นให้เลือดนั้นมาผ่านบริเวณเส้นเลือดฝอยใต้ผิวหนังชั้นนอก เพราะฉะนั้นเวลาทานะครับ คุณก็ตบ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 ให้ทั่วใบหน้าด้วยเบาๆเบาๆเบาๆแบบนี้นะครับเนี่ยนะสำหรับคนที่มีปัญหาหนักๆนะครับ สามารถใช้2ดอกได้นะครับต่อ1ครั้งเช้าและเย็นเช้าและเย็น หยุดผลิตภัณฑ์ทุกประเภทที่คุณมีอยู่ รับรองว่าเห็นผลแน่นอน